ทุกคนสงสัยไหมว่าเวลาที่คุณซื้อ map เพื่อเข้ามาเล่น map ที่คุณอยากจะเล่นจนเปิดฟรีในเวลาต่อมา แล้วทุกคนคิดว่าสามารถคืนหรือ refund Robux ได้หรือไม่ นี่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด notification ด้วยนะ ถ้าไม่กดครบทุกช่องนี้ช่องฉันจะปลิวหายแน่ ดังนั้นกดคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะเผื่อค่าข้าวและมัทฉะที่แสนอร่อยของฉันหรือ Super Thanks เป็นกำลังใจมาได้นะจะยินดีมาก ถ้างั้นกดไลค์ด้วย ไปตามข้อมูลศึกษาในทาง Roblox มีข้อสงสัยหนึ่งที่ถามเอาไว้ว่าสามารถคืน Robux หรือ refund คืน Robux จากการซื้อไอเทม map และอื่นๆได้หรือไม่คำตอบของทาง Roblox คือ ในขณะนี้ยังไม่มีวิธีรับ Robux คืนเมื่อคุณทำการซื้อแล้ว ซึ่งรวมถึงการซื้อโดยไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงสิ่งของที่สูญหาย และไม่ได้ซื้อจาก Avatar Shop Marketplace และ Experience เราขอแนะนำให้คุณอ่านคำอธิบายของสินค้าเพื่อให้เข้าใจว่าสินค้านั้นเป็นอย่างไร และใช้ฟีเจอร์ Try On ของเราก่อนดำเนินการซื้อให้เสร็จสิ้น ซึ่งก็หมายถึงไม่สามารถที่จะคืนหรือ refund ได้นี่เอง เราต้องเข้าใจก่อนว่าซื้อ map ซื้อเสื้อผ้าของแต่ละคนนั้นมีความคิดแตกต่าง และขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน ถ้าคุณซื้อแล้วเท่ากับว่าเป็นรายได้ของเจ้าของไอเทม game pass และ map ไปแล้ว ไม่สามารถที่จะคืนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนชาว Roblox ไทยในช่วงนี้ก็ทะเลาะกันหลายฝ่าย ดิ้นรนอยากคืน Robux หรือทะเลาะในเรื่องค่าของเงินและอื่นๆมาไม่ถ้วน ดังนั้นก่อนที่จะซื้อหรือ map ต้องตัดสินใจก่อนที่จะซื้อทุกครั้งนะครับ เอาจริงควรจบได้แล้วนะ แต่ปัญหาโลกแตกรอบที่ร้านคือ จบเถอะ ส่วนคนที่สมมติว่า map ใด map หนึ่งที่เพิ่งเปิดฟรีแล้วซื้อไปแค่ไม่กี่วันก่อนก็ทำใจไปนะครับ เพราะไม่มีระบบคืนจริงๆครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือหามาสนุกๆเพิ่มเติมเคาะหน้าจอสองทีกดบวกและกระดิ่ง